สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ X Home Car ทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยนะคะ วันอังคารนะ 10 โมงเช้าอากาศกำลังดีนะคะ สดใสนะคะ พี่ๆท่านใดว่างสะดวกเข้ามานะคะ ก็เข้ามาได้ที่ซอยลาซาน 40 นะคะ เปิดทุกวันตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ จนถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือจะโทรสอบถามเส้นทาง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็โทรหาปุ้ยได้ที่เบอร์ 086 ค่ะ 444-4645 นะคะ และจะติดต่อมาทางช่องทางเพจ inbox กันเข้ามาก็ได้นะคะ พี่ๆอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถคันไหนนะคะ ส่วนปุ้ยนะคะก็วันนี้พามาดูรถนะคะ เจ้า Benz C350 นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Avantgarde นะปี 2017 นะคะ และออกศูนย์นะที่ชลบุรีนะคะ แล้วก็มีการ service ครั้งล่าสุดอยู่ที่ชลบุรีนะคะ ก่อนที่จะนำรถเข้ามานะคะ ได้กระบวนการตรวจสอบนะจากทางพี่เอ็กซ์นะคะ แล้วก็ทีมงานของเรานะ โดยการดูรถนะคะ ไม่มีจมน้ำนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ และทะเบียนถูกต้องนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เลขไมล์จะต้องแท้นะ คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ ที่มีประวัติข้อมูลนะคะ ที่ ได้จากศูนย์เลยทีเดียวนะ และเลขไมล์ยังน้อยอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่า สำหรับ Benz C350 คันนี้เป็นตัวไฮบริดด้วยนะ แล้วก็ประหยัดพลังงานรักโลกร้อนอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่รถติดอยู่ในเมืองด้วยนะ ก็ประหยัดน้ำมันไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะ ก็ดูมีความสวยสง่างามนะ แต่เห็นรถเงาๆแบบนี้นะคะ ก็คือได้มาตรฐานของโชว์รูม X Home Car นะคะ โดยการสปาสีสปาภายในนะ แล้วก็เคลือบแก้วมูลค่า 20,000 บาทติดไปกับตัวรถนะคะ ด้านหน้าไฟของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบ LED นะคะ Intelligent Light นะ System นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าโค้งไฟตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ดูง่ายๆเลย เขาจะเป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็จะมีเป็นรูปแบบรูปตัวไฟเป็นรูปแบบหยดน้ำนะคะ แต่ว่ามีขอบเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาตรงข้างหน้านะ ก็สไตล์ของเบนซ์นะคะ ความหรูหราของเขานะก็คือตาดาวขนาดใหญ่ตรงนี้นะคะ พร้อมกับแถบโครเมียมแบบเงาและด้านนะคะ ตัดทำให้หน้ารถมีความสปอร์ตและสวยขึ้นนะ ด้านล่างตรงข้างล่างก็จะเป็นสี เงานะคะ เป็นแบบโครเมียมแบบเงาสวยนะ ดูหรูนะคะ แล้วเราเหยียบไปดูล้อด้านข้าง ล้อด้านข้างก็สวยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่ตาไฟที่สวยนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นขอบแบบ 17 นะ แต่ว่าเป็นแม็กแบบ 5 ก้านนะคะ ถ้ามองดูไกลๆเวลา นี่จะดูเหมือนเป็น รูปดอกไม้นะ สวยงามนะคะ พร้อมกับดิสเบรกแบบนี้เป็นสีฟ้าน้ำเงินอย่างนี้นะคะ ก็จะบ่งบอกถึงว่าเป็นตัวไฮบริดเนาะ ตัวนี้เขาก็จะเป็น Plug-in Hybrid นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปดูตรงที่เสียบชาร์จไฟเนาะ แต่เราเข้ามาเหยียบออกอยากให้เหยียบออกด้านนอกนิดนึงให้ทีมงาน พาพี่ๆนะคะ ได้ดูนะว่าตัวรถนะคะ เป็นแบบซีดานแบบนี้นะ ก็ เป็นรถที่กระฉับกระเฉงเนาะก็ไม่เปลืองพื้นที่ในท้องถนนเท่าไหร่ก็ยังขับได้คล่องตัวนะคะ แล้วก็ตัดแบบโครเมียมแบบนี้นะคะทำให้รถมีมิติด้านนอกนะคะทำให้รถดูสวยงามมากขึ้นเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าสภาพภายในของ Benz C350e นะคะ ปี 2017 คันนี้นะ เป็นตัว Plug-in Hybrid นะคะ ด้านหน้าคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นแบบลายไม้เนาะสีดำตรงกลางขนาดใหญ่นะคะ พร้อมกับตัวเบาะนะคะ เป็น สำหรับตัวเบาะนี่ก็จะเป็นแบบสีหนังดำเนาะพร้อมกับแนวรูปเบาะแบบสปอร์ตนะคะ หนังก็จะเป็นหนังแบบ Artico นะตัวนี้นะคะ ใช้เป็นหนัง Artico แล้วก็เดินด้ายแบบสีเทานะคะ เพื่อตัดกับตัวเบาะนะคะ จริงๆแล้วถ้าออกห้างป้ายแดงจะมีอยู่2สีนะ ก็จะมีแบบสีครีมแล้วก็สีดำแล้วแต่ว่าตอนออกมาชอบแบบไหนนะคะ แต่อันนี้ก็จะดูแลรักษาง่ายนะ ดูสติกเกอร์นะคะ ยังไม่ลอกล่อนออกมาเลยนะ สภาพเหมือนป้ายแดงจริงๆนะคะ นี่รถปี 2017 นะ แต่การใช้งานแบบ ไม่มีแบบช้ำมานะคะ ด้านข้างก็ตกแต่งด้านประตูนะคะ ด้วยลายไม้นะ พร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลย เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังต่อ อีกนิดนึงนะคะว่า เป็นไงบ้างเนาะสภาพปุ้ยบอกเลยไม่ว่าจะเบาะด้านหน้าด้านหลังนะคะ เอาไป 98 คะแนนเต็มเลยนะ เพราะว่าเบาะสภาพยังดีและเนียบมากนะคะ รถคัดมาแล้ว รถคัดมาพิเศษเพื่อพี่ๆแฟนเพจ X Home Car ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามเราอยู่เนาะเผื่อจะได้รถดีๆนะคะ ที่ตามหาอยู่1คันนะ ถ้าใครชอบแบบประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ เป็นรถที่ตามหาอยู่นะคะ ก็เข้ามาได้นะคะ ด้านในนะเบาะข้างหลังนะคะ ก็ไม่ถือว่าไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่นะคะ จนเกินไปถามว่านั่งสบายไหมก็นั่งสบายอยู่ในระดับหนึ่งเลย เพราะว่า ตัวเบาะตัวนี้นะคะเขามือดูเหมือนจะโอบแล้วเข้ามาแต่ว่าทำให้รู้สึกว่านั่งแล้วไม่อึดอัดนะ ด้านหลังใส่คาร์ซีทได้นะคะสำหรับเผื่อมี เด็กนะคะ มีลูกเนาะก็มีที่ใส่คาร์ซีทให้ พร้อมกับตรงนี้นะคะ เป็นช่องแอร์แบบกลมนะคะ ให้ดูมีความแบบ สไตล์แบบคลาสสิกเนาะพร้อมกับที่หมุนการปรับแอร์นะคะ มาตรงนี้จะเป็นที่วางแขน พร้อมกับที่วาง แก้วน้ำ2ตำแหน่งนะคะ2จุดเนาะ แบบนี้เนาะ ก็ ข้างในก็แบบ ไม่มีรอยอะไรนะคะที่วางแขนนะคะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างว่าเป็นยังไงเนาะอันนี้ก็มีช่องเก็บของแต่ออกแบบมาเป็นแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นแบบตะข่ายแล้วก็ เก็บของได้ พอสมควรนิดนึง ไม่มีรอยอะไรเลยอะค่ะแล้วด้านข้างมีม่านให้ด้วย เผื่อที่ร้อนนะคะตัวนี้ก็ด้านหลังก็ให้ความสะดวกสบายโดยการที่มีม่านบังแดดเนาะถึงเราติดฟิล์มมาแล้วนะคะก็ยังมีม่านช่วยกันแสงอีกด้วยนิดนึงเนาะ ไปเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันนะคะว่าห้องเก็บสัมภาระเนาะว่ามี พื้นที่เยอะแค่ไหนสำหรับตัวไฮบริดนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว Benz C350 นะคะ ด้านท้ายของเขานะคะก็จะตกแต่งด้วยรุ่นนะคะพร้อมกับไฟท้ายแบบ LED นะคะ อย่ามามองด้านล่างนะก็จะได้แบบท่อนะคะปลายคู่นะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะตัดทำให้รถดูมีความสปอร์ตและสวยขึ้นนะคะส่วนฝั่งนี้นะปุ้ยอยากจะบอกว่าถ้าเราไม่ปลดล็อกนะคะรถนะเราจะไม่สามารถเปิดฝานี้ได้นะคะความปลอดภัยนะคะที่เขาทำมานะคะก็ถ้าล็อกรถอยู่ก็ไม่สามารถเปิดเล่นได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงว่าจะมีเด็กเล็กแดงมาเปิดของเราเล่นหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวปุ้ยขออนุญาตหยิบสายปลั๊กนิดนึงเนาะ มีพี่หลายๆท่านนะคะที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เสียบปลั๊กแล้วบางที เปิดไม่ได้นะคะวันนี้ปุ้ยจะมาเทคนิคให้ดูนิดนึงนะคะว่า บางทีเขาก็เพิ่มความปลอดภัยมาให้เราเนาะ อันนี้นะคะถ้าสมมุติว่า ปุ้ยเสียบแล้วนะขออนุญาตนะคะ ทดสอบแบบนี้เลยแล้วกัน สมมติว่าเราเสียบปลั๊กนะคะ เวลาเราออกไปด้านนอกเนาะเราไปแบบห้างนะคะเราจะเสียบปลั๊กไว้แบบนี้นะแล้วเราก็ไปซื้อของเดินห้างกลับมาแล้วนะคะล็อกรถไว้ เดี๋ยวขออนุญาต ล็อกรถไว้นะคะ ตอนนี้เราเปิดรถอยู่เนาะอันนี้เราก็ไม่สามารถดึงออกได้เห็นไหมคะว่าเราเสียบไปแล้วเราไม่สามารถดึงออกได้เลยเพราะว่าเขาทำความปลอดภัยเอาไว้ในขณะที่เราจะ กลับมาจากซื้อของจากห้างนะคะเสียบปลั๊กเอาไว้นะคะเราก็ต้องกดล็อกก่อน1ครั้งนะคะเพื่อเป็นการดึงออกได้นะคะเห็นไหมว่าเขาให้ความปลอดภัยกับเรามานะคะไม่ต้องกลัวว่าสายนะคะจะหายไปไหนเนาะ หรือมีคนมาขโมยสายเราไปนะคะก็เก็บง่ายๆเพราะว่าเขามีกระเป๋านะคะมาให้ แล้วก็ปิดจุกก่อน นี่คือความปลอดภัยนะคะสำหรับตัว Plug-in Hybrid นะคะ ไม่ต้องกลัวหายเลยเวลาเข้าห้างชาร์จแบตเอาไว้เผื่อเราจะได้มาใช้กลับมาใช้พลังงาน ตัวไฟฟ้านะคะได้อีกด้วยนะ แล้วก็ตัวพลังงานไฟฟ้านี่ถ้าวิ่งได้ก็ประมาณ 30 กิโลเมตรนะคะ ถ้าเราในการชาร์จเต็ม 1 ครั้งนะ เก็บนะคะ เขาก็จะมีช่องเก็บแบบนี้มาให้นะ แล้วก็พื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ถามว่า เยอะกว้างไหมเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะจนมากจนเกินไปนะคะ แต่ก็เก็บสัมภาระได้พอสมควรเลยทีเดียวในการเดินทาง 1 ครั้งนะคะ เพราะตรงนี้นะเขาก็จะเอาไว้เป็นแบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ ไว้ตรงนี้ให้เราเนาะด้านล่างตรงนี้ก็ เปิดมาก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็แต่ว่าบอกเลยว่าสภาพอย่างนี้เพราะว่ากำมะหยี่ตรงนี้นะขนตรงนี้ก็คือแบบไม่ลอกไม่แบบไม่เป็นขุยเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นขอบประตูนะคะ ด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยใด ๆเลย แล้วรถเงากริบแบบนี้ได้มาตรฐานของโชว์รูม Xhomecar นะคะ โดยการเคลือบแก้วนะ ให้ไปด้วยเลยนะคะเดี๋ยวเราเหยียบไปด้านข้างนะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นที่เติมน้ำมันเบนซินนะ ถ้าเราเปิดรถอยู่ก็เช่นเดียวกันนะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ ก็ใช้เป็นเบนซิน 95 ได้นะคะ เรามาดูเบาะด้านนี้กันบ้างว่าสภาพหนังเบาะนะคะ ด้านหลังฝั่งคนขับนะคะ สภาพเหมือนฝั่งนู้นไหมนะปุ้ยให้ดูทั่วคันเลยแบบ ลึกจริงๆนะคะ เพราะว่า เราอยากให้พี่ๆนะคะ ได้ดูรถดีๆนะเผื่อไม่สะดวกมานะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ แต่ชอบแล้วอยากโอนจองนะคะ แล้ว ไม่สะดวกมาจัดไฟแนนซ์บอกปุ้ยได้นะคะ ปุ้ยส่ง ทีมงานนะคะ ขึ้นไปจัดไฟแนนซ์ถึงที่ได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดและเป็นแฟนเพจ Xhomecar ของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูด้านหน้านะว่าคันนี้มีการ service อยู่ที่ชลบุรีออกศูนย์ชลบุรีนะคะ ว่าเลขไมล์อยู่เท่าไหร่ แต่ก่อนจะไปเลขไมล์อยากให้ดูสภาพหนังเบาะของคนขับก่อนนะ สภาพแบบเนี้ยบมากให้ไป แบบ 98% ทั้งคันเลยจริงๆนะคะ แต่ก็มีอาจจะมีการถูกนั่งมาได้แล้ว แต่ว่าบอกเลยว่าไม่มีการแบบ บอบช้ำใดๆนะคะ ใช้แบบรักษานะ ดูแลอย่างดีจริงๆเนาะสติกเกอร์ฝั่งคนขับ ล่อนออกมาแค่นี้เท่านั้นนะคะ ไม่มีรอย ด้านข้างประตูนะคะ เขาก็ให้ความสะดวกสบายนะคะ ก็มีการปรับเบาะไฟฟ้านะ แล้วก็มีตัวล็อกนะคะ ปุ่มไม่มีล็อกล่อนนะ สวยงามมาก เดี๋ยวให้ทีมงานเราวนไปดูฝั่งนู้นเนาะเพื่อให้ดูเลขไมล์อีกทีนะคะ เดี๋ยวปุ้ยสตาร์ทรถรอพี่ๆนะคะว่า เลขไมล์อยู่เท่าไหร่ เพราะว่าตอนนั้นไป service นะคะ ที่ชลบุรีแล้วก่อนจะนำมาที่โชว์รูม X Home Car ของเรานะคะ ก็ตอนนั้นก็อยู่ที่ 17,000 เนาะเดี๋ยวเราเข้ามานะคะ เข้ามาดูเลขไมล์กันก่อนนะ เลขไมล์นะคะอยู่ที่ 17,834 กิโลเท่านั้น รถเบนซ์ C350e นะคะ Avantgarde นะ คันนี้ก็บอกเลยว่า ไมล์น้อยจริงๆ รถ 3 ปีแต่ตกปีหนึ่งนะคะ ไม่ถึงหมื่นกิโลนะ แล้วก็17 17 3 ก็แบบตกน้อยมากอะ่ะ ใช้แบบนิดเดียวจริงๆนะคะ แล้วสภาพรถนี่คือแบบยังสวยงามทั้งคันนะ แล้วก็ออปชั่นภายในนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แบบ 3 ก้านแบบสปอร์ตแบบนี้นะ จะรับเสียงต่อบลูทูธนะคะ หรือว่าจะกดการใช้งานนะ ก็ได้จาก ตัวพวงมาลัยเลยง่ายๆนะคะ มี paddle shift ให้นะคะ เกียร์ก็จะอยู่ตรงพวงมาลัยแล้วนะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แล้วก็คันนี้นะเดี๋ยวนะ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดนะ เราก็ให้ความเร็วแรงได้ด้วยนะคะ พร้อมกับโหมดการขับขี่นะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอนะคะที่มี การดูแบบ ใช้งานนะคะ ที่แบบว่าจากตัวพวงมาลัยก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบตัวหมุนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวกลับไปที่ห้อง ก่อนนะคะอันนี้ก็จะมี navi นะคะ แล้วก็ radio media นะคะ การต่อได้หมดเลยนะคะ ตัวรถนะ จะใช้ตรงเป็นหัวกลมๆตรงนี้ก็ได้ จะใช้เป็นหัวกลมๆตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นตัว touch screen นะคะ ตามความชอบของเราเลย ความสะดวกสบายของเรานะคะ ก็สามารถใช้ตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนตรงนี้นะคะ มีเป็นช่องแอร์นะผู้ชอบตรงที่ตัดมากับโครเมียมนะคะ แบบด้านๆแล้วก็เงานะคะ ตัดกับลายไม้สีดำเข้มแบบนี้นะคะทำให้ดูการรักษาง่ายแล้วก็มีความหรูหราเพิ่มขึ้นนะคะ ออปชั่นภายในนะคะ ต่างๆก็ใช้งานได้ง่ายๆ การเปิดแอร์นะคะ ตรงนี้ก็ปกติเนาะมีการใช้งานแบบปกติพร้อมกับนาฬิกานะคะอนาล็อกนะ มีตาเบนซ์มาให้ด้วยนะทำให้รถมีความ สวยงามเพิ่มขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะคะ 2 จุดพร้อมกับที่เติมที่จุดเชื้อเพลิงนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ส่วนเหยียบมาตรงนี้นะออปชันนะคะ จะบอกว่ารถคันนี้นะคะ มีถุงลมให้เราด้วย เพราะว่าเมื่อเรากดตัวนี้นะคะ รถก็จะบอกว่ากำลังจะยกขึ้นนะคะ นั่นแสดงผลอยู่ตรงนี้ได้เลย เราก็กดปิดนะคะ ถ้าเราไม่ต้องการใช้นะ เผื่อเราต้องการยกระดับรถให้สูงขึ้นนะคะ เผื่อเวลาเจอน้ำขัง ตรงนี้นะคะก็จะเปลี่ยนเป็นการใช้โหมดนะ ได้โหมดพลังงานหรือว่าจะเป็นโหมดแบบไฮบริดน้ำเปลี่ยนการใช้โหมดได้เลย จะเป็นโหมด E โหมดหรือ E Safe นะคะ ได้หมดเลย แต่ว่าอยู่ที่เราความถนัดเนาะ จะเป็นไฮบริดเป็นน้ำมันนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกดปิดม่านนะคะ ด้านหลัง สะดวกสบายจริงๆ ออปชั่นนำมาให้เยอะจริงๆนะคะสำหรับ Benz C350e นะคะ Avantgarde คันนี้นะ นี่กดปิดนะคะ สะดวกสบายนะ เผื่อด้านหลังแดดร้อนนะคะ ด้านในวิสัยทัศน์นะคะ ในการมองถนนนะปุ้ยถือว่ากว้างกว้างมากเลยทีเดียว พอดีมีลูกค้านะคะ มาดูรถพอดีเนาะ เราก็ ถือว่าวิสัยทัศน์ดีผู้หญิงหรือผู้ชายขับก็ได้นะคะ แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ผู้หญิงก็ชอบนะ เพราะว่าเป็นรถที่ ประหยัดพลังงานเนาะแล้วก็ save ค่าใช้จ่ายเราได้เยอะด้วยแล้วก็ภายในนะคะ ดูดี ดูสวยดูหรูไปหมดเลยเนาะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะคะว่าห้องเครื่องคันนี้สภาพเป็นยังไงนะ ไมล์เพียง 17,000 เท่านั้น เดี๋ยวขออนุญาตลงก่อนนะคะ แล้วเราไปดูเลขไมล์กัน เลขไมล์ดูไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องว่า ห้องเครื่องเป็นยังไงกับเลขไมล์เพียง 17,000 กิโลนะคะ รถสวยทั้งภายนอกภายในเลย รถคันนี้สวยจริงๆ เพราะว่าน็อตไม่มีขยับนะคะ น้ำมันไม่มีเยิ้มนะ ได้เป็นรถเครื่องเบนซินนะคะ ไฮบริด 4 สูบนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 ซีซีนะ กำลังอยู่ที่ 211 แรงม้านะคะ ถ้าเป็นน้ำมันนะ แต่ถ้ารวมกับพลังงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ อีก 82 แรงม้านะ กำลังจะสูงสุดเลยนะ อยู่ที่ 279 แรงม้า ถังน้ำมันนะคะ จุได้ 50 ลิตรนะคะ คันนี้ถ้าในที่เขาลงเอาไว้นะคะ เขาบอกว่าจะวิ่งได้อยู่ประมาณ 23 กิโลลิตรเลยนะ แต่ถ้าการใช้งานจริงๆอยู่ในเมืองนะคะ ถ้ารถติดๆนะ ปุ้ยว่านะ ก็จะอยู่ประมาณ 13-14 กิโลลิตรนะคะ สวยนะ รถ ภายในดี ภายนอกดีนะคะ แล้วก็มีการ service วิ่งมาน้อย การใช้งานคือแบบรักษาสุดๆนะ สภาพเหมือนป้ายแดงเลย รถปี 2017 นะคะ ออกห้างป้ายแดงนะ 2.5 ล้าน แต่วันนี้นะคะ โชว์รูม X Home Car นะคะ ขาย Benz C350e นะคะ Avantgarde ปี 2017 นะ ตั้งราคาขายนะคะ อยู่ที่ 1,690,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์นะได้อยู่ถึง 1,400,000นะคะ ประวัติดีไม่ดียังไงมาคุยกันก่อนสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ถ้าเคยมีประวัติแล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 เท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เพียงละเดือนละ 25,000 บาทเท่านั้นนะ 6 ปีนะคะ แต่พี่ๆท่านใดนะคะ อยากดาวมากดาวน้อยขนาดไหนนะ อยากสอบถามข้อมูลว่าอาชีพแบบนี้ต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างจัดไฟแนนซ์ใช้เวลากี่วันนะคะ สอบถามข้อมูลแบบเข้ามาเพิ่มเติมกับปุ้ยได้นะคะ ปุ้ยยินดีให้ข้อมูลค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยฝากเพจด้วยนะคะ ฝากติดตามนะ จะได้ไม่พลาดรถดีๆนะคะ ที่พี่ๆนะคะ ตามหาอยู่นะคะ ฝากติดตามคุณต๊อปคุณตอยและก็ปุ้ยด้วยนะคะ และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการเจาะลึกรถทุกซอกทุกมุมนะคะ พี่เอ็กก็จะนำมาอยู่ในช่อง YouTube นะคะ รายการเชื่อ X4 ค่ะ ที่มีแต่รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยนะคะ ฝากติดตามฝากกด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ